สวัสดีครับคุณมดครับนะครับ แฟนคลับอยากรู้ว่ารถรถยกรถเข็นนะครับ เขาเรียกรถอะไรคุณมด
ผมเรียกรถเข็นไฮดรอลิกอะครับผมเรียกอย่างนี้เลยครับ
รถเข็น ไฮดรอลิก มันเป็นระบบไฮดรอลิกใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยวผมจะดูในรายละเอียด อ่ารถคันนี้นะครับ เป็นเป็นของนอกเปล่าครับ คุณมด
ใช่ครับเป็น
เป็นของประเทศอะไรครับ
มันจะมีจีนกับญี่ปุ่นนะครับ
จีนญี่ปุ่นอันนี้เป็นของ
น่าจะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะครับราคาอยู่ที่
คัน
ประมาณ
มันจะมีมันจะมีสองสองอย่างครับอาจารย์มันจะมีร้อยห้าสิบโลกับห้าร้อยโล
ครับ อันนี้กี่โลครับ
อันนี้ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยโลก็จะแพงหน่อย
ห้าร้อยนี่น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าหรือสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยครับ
โอเคนะครับ อันนี้ให้รู้ราคานะฮะหลัก แต่คุ้มนะครับ
แต่
ต้นไม้แพง
แต่แต่ร้อยร้อยร้อย ร้อยห้าสิบแต่สามร้อยสามร้อยถ้าสามร้อยเนี่ยมันจะอยู่ที่หมื่นห้า
หมื่นห้า
ครับ
โอเคนะครับ บางท่านก็อาจจะไปดัดแปลงนะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูครับ อันดับแรกผมจะพาดูล้อมีสี่ล้อนะครับ
ล้อเนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าใช้งานเอาที่ดีจริงๆให้ไปเปลี่ยนเป็นล้อยางอะครับ
ล้อยางจะดี
ใช่ครับล้อยางแบบที่แบบ
ยางตันอ่ะ
สูบลมก็ได้ยางตันก็ได้จะดีมากเลยครับ
เออฮะ นะครับ อันนี้สี่ล้อนะครับ นี่เคลื่อนไหว
ครับผม ล้อก็จะมีล็อกอะไรของเขาเนี่ยครับ
นะครับ ล็อกได้แต่เป็นล้ออิสระ แต่เราต้องการล็อกก็ได้
ใช่ครับ ถ้าล้อ
มันมีตัวล็อกล้อ
ล้อหน้าเราสามารถล็อกให้ตรงได้อย่างเดียวก็ได้ไม่ให้ไม่ให้หมุนนะครับ
อ๋อ อ๋อให้ตรง
ครับ
โอ้ขออภัยครับ เราสมาชิกเยอะนะครับ ผ่านกล้องพระเอกก็อยากเข้ากล้องนะครับ โอเคนะครับ
ครับ
ล้อนะฮะ แล้วตัวตัว ตัวนี้คือล็อกอะไรครับเนี่ย
อันนี้ปรับ ปรับให้ลงครับ
อ๋อ ปรับขึ้นปรับลงหมุน
อันอันเนี้ยสำหรับเนี่ยครับอันนี้ขึ้น
อันนี้โยกขึ้นโยกคันโยกอย่างนี้มันจะไปมีผลต่อ โช้คไฮดรอลิกตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่เนี่ยอันเนี้ยผมว่าตัว
เนี่ยโช้คไฮดรอลิกก็ติดเดี๋ยวผมให้ดู
เนี่ยอาจารย์ครับ ตัวเนี้ยจะเป็นปั๊ม
เป็นปั๊ม
เพื่อส่งแรงดันไปที่กระบอกโช้คนู่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไฮโดรไฮดรอลิกนะครับ
ผมว่า
หรือถ้าไม่ใช้ไฮดรอลิกจะใช้แบบไหนผมไม่รู้
เนี่ยครับมันก็จะเนี่ยเหยียบแล้วมันขึ้น
นะครับเนี่ยมันมายกยกนี้ครับ มันมีล้อ
และ และตัวหมุนก็จะเป็นลูกปืนลูกปืน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกปืน
วิ่งวิ่งตามราง
วิ่งตามรางแล้วก็ไฮดรอลิกตัวนี้ เป็นตัวดึงครับเนี่ยนี่สายไฮดรอลิกมาตรงนี้นะครับ นี่ครับเนี่ย
เนี่ยครับข้างบนก็จะเป็นอย่างเงี้ยอาจารย์
นะครับ โยกขึ้นอย่างนี้ครับ
เนี่ยก็เป็นลูกปืนแล้วก็
เอาลูกปืนหมด
เนี่ยเป็นเหล็กฉากเนี่ยครับ
มาดูด้านล่างนะครับ
ก็จะประกบเข้าราง
เนี่ยเนี่ยเป็นรางเนี้ยเนี่ยเนี่ยลูกปืนครับ
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยตัวนี้ตัวยกบนนะฮะ
ครับ
อันนี้ตัวเลื่อนล่าง
ครับ
นะครับ ในลักษณะตรงนี้เป็นกากบาทขันน็อต
ครับ
ขันน็อตตรงนี้เป็นเครื่องหมายคูณเห็นไหมครับ
เนี่ยครับ
เนี่ยฮะ
มันจะเรียบเนี่ยอันนี้
เนี่ยมันก็จะดึงเข้าแล้วมันก็จะยก
ครับ
กากบาทนี้สูงขึ้นนะครับ
ครับ
มันก็จะยกแท่นนี้ให้สูงได้ถึง
เนี่ยอันนี้เต็มที่
เป็นเมตรเลย
อันนี้เต็มที่แค่นี้ครับแต่ถ้าสามร้อยโลจะได้สูงกว่านี้อีกเท่าหนึ่ง
เอออันนี้พอแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับผมว่าอันนี้เขาเขาไม่อยากให้ยกสูงมากเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะเลยครับอาจารย์ห้าร้อยโลอะครับ
มันถึงเอวเอวเรา อืม ห้าร้อยโลมันสูงไปไม่ได้เนี่ยก็มีแกนไฮดรอลิกตัวนี้นะครับ
ครับ
มีโช้คด้วยเป็นไฮดรอลิกเนาะ
ครับผม
นะครับต่อสายไปยังที่คันโยกหลัง
เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยมันน่าเป็นชุดกลไกปั๊มผมเรียกไม่ถูกอะครับ
เอ่อกลไกปั๊มมาข้างในนะนะเดี๋ยวช่างเขาจะรู้เนาะใครที่เป็นช่าง
ครับครับ ครับ
นะครับเผื่อไปปรับใช้นะเห็นบางท่านคอมเมนต์มาว่าอยากอยากดูรถ ในรายละเอียดนะครับเนี่ยคันโช้คก็ใส่ตรงนี้
ครับ เนี่ย
นะโช้ค
ถ้าถ้าปรับ ปรับเนี่ยตอนลงก็ค่อยๆคลายเนี่ยเขาจะลง
อ๋อตอนตอนลงไม่ได้โยกนะ
ไม่ไม่ไม่โยกโยกขึ้นครับตอนลง
โยกขึ้นตอนลงบิด
เนี่ยมันมันจะปรับได้หลายหลายความเร็วอะครับเนี่ยถ้าถ้าหมุนเร็วมันก็จะลงวืดอย่างนี้เลยแต่ถ้าอยากเอาช้าก็
ค่อยๆคลายค่อยๆคลาย
เนี่ยคลายเบาๆก็จะค่อยๆลงอย่างเงี้ยครับ
คลาย คลายก็จะลงแบบนี้
เนี่ยครับ
นะครับค่อยๆคลายนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับจะโยกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณมด อ่านี่โยกขึ้นอย่างนี้นะครับ คันโยกอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านล่างต่อไฮดรอลิกมานะครับให้ดูอย่างนี้เลย นะครับ นะอันนี้เป็นรถรถเข็นกันแล้วกันนะฮะ อุปกรณ์ในการยกไม้ โอเคนะครับแบบนี้
ครับ
นะมันจะเป็นเครื่องหมายกากบาทเสานะฮะก็ขับเคลื่อนขึ้น ต่อไปลงครับบิดแค่ปุ่มเดียว ปั๊บนั่นก็จะหมุนลงเลยครับมันลงเข้าเอง นะครับค่อยๆขยับลงเนี้ยครับเราไม่ต้องยกขึ้นยกลงกระถางใหญ่ๆ
ใช่ครับมันดีอะครับเราปรับให้พอดีกระถางตั้งนะครับแล้วเราก็เจาะไปแล้วก็ดึงขึ้นได้เลย
ครับ เออเนี่ยเพราะเพราะจะขึ้นโต๊ะเงี้ยก็เนี่ยจะขึ้นโต๊ะต้องปรับขึ้นระดับเดียวกันแล้วก็ยกขึ้นเลย
สำหรับไม้ ครับ ครับ
นะครับ เนี่ยฮะแบบนี้ครับ เอาได้ได้เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยดีกว่า อ่าสมมุติว่า อ่าไม้กระถางนี้เป็นไม้ใหญ่นะครับเราไม้ใหญ่ไม้ไหวเรายกขึ้นไม่ได้นี่สาธิตให้ดู นะครับคุณมดก็จะโยกขึ้นอย่างนี้นะครับ นะ เพื่อต้องการยกขึ้นระดับตรงนี้ถ้าเรายกเป็นไม้ใหญ่เรายกไม่ไหวครับยิ่งหินไม้ก่อหิน นะครับเราจะให้ถึงระดับนี้นะ เนี่ยให้ความสูงขึ้นระดับเดียวกับโต๊ะ แล้วก็เลื่อนเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ให้สูงกว่านิดหน่อยเนี่ยเป๊ะเลย แบบนี้เราก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายแวบ เห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยใครที่อายุมากนะครับ ไม่มากก็อายุน้อยก็เหมือนกันแหละปวดเอวเหมือนกัน
ดีครับใช้เถอะครับ
นะมีใช้
ก่อนที่มีคันนี้ก็เจ็บหลังกันหมด
โอ้เจ็บหลังปวดหลังเอาคุณมดถ้าอย่างนี้ต้นนี้ ไอ้เครื่องนี้สามหมื่น ต้องทำต้นไม้หลักหมื่นใช่ไหมครับหลักร้อยทำไม่ได้นะครับ
ได้หมดแล้ว
อ๋อมันมันต้องสมราคา <laughs> นะครับอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ขายหมื่นหนึ่งนะครับ เนี่ยม่วงหนูลา
อีกอีกสิบปีครับหมื่นหนึ่งอาจารย์
<laughs> นะครับโอ้โหนะอย่างเงี้ยครับยกขึ้นยกลง ถ้าเราอยากลงดินเลยเราก็ ทำให้ต่ำเลย เนี่ยขาขึ้นนะครับ
ถ้าถ้าถ้าอยากเห็นแบบพื้นที่เป็นพื้นดินหรือพื้นลูกรังแบบไม่เรียบอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเปลี่ยนเป็นล้อยางจะดีมากเลย
ได้สูงประมาณนี้ เออล้อยางแนะนำอันนี้เป็นล้อล้อติกตัน
อย่างบ้านผมเป็นพื้น
ถ้าลานปูนนะฮะอย่างเงี้ยลานปูนก็ต้องก็ได้เหมือนกันแหละล้อยาง แนะนำเป็นล้อยาง
ล้อยางดีดีมากเลยครับ
นะครับล้อล้อยางนะครับตอนนี้เรามีเอฟเฟกต์นะฮะเอฟเฟกต์นะฮะตั้งใจใส่เข้ามาเลยนะครับ
ไป
โอเคครับสำหรับคลิปนี้แฟนคลับที่ถามมานะฮะเผื่อท่านไปประยุกต์ใช้ทำเองคุ้มนะฮะอันนี้สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นกว่าบาทสามหมื่นห้าครับ
ถ้าเป็นช่างอยู่แล้วไม่มีปัญหา
ผมว่าน่าจะทำได้นะครับ
เออถ้าเป็นช่างนะคุณมดนะแต่เราไม่เป็นช่างเรามองไม่ออกหรอก
แต่คือเหล็กเนี่ยต้องใช้เหล็กที่คุณภาพแข็งแรงเพราะว่าน้ำหนักเยอะมากเลยนะครับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ลองยกแผ่นนี้แผ่นเดียวอะน้ำหนักเยอะมาก
โอ้โห โหน้ำหนักเยอะครับเนี่ยเห็นไหม
ทั้งทั้งคันเนี่ยหลายสิบโลอยู่อะครับ
คือคือใช้เหล็กหนาตัวนี้หนาเลยนะครับ
ครับเนี่ยแล้วเป็นพวกนี้น่าจะเป็นเหล็กแผ่นแบบโหดีเลยอะ
เนี่ยเหล็กแผ่นเนี่ยเหมือนเหล็กแหนบเลยเนี่ย
ครับ
นะครับโอเคนะครับรีวิวให้ดูหมดแล้ว คงไม่มีอะไรแล้วจะเพิ่มเติมนะครับเผื่อท่านนำไปประยุกต์ใช้เองนะครับขอบคุณครับคุณบอสครับ
ครับสวัสดีครับ
รีวิวให้ชมนะครับแฟนคลับทุกท่าน ที่ต้องการสร้างเอง